ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีวันที่วันที่สิบนะครับกุมภาพันธ์ นะครับ วันนี้ทางช่องจะนำมา ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ฝากอีกหนึ่งผลงานนะครับอีกคันหนึ่ง ของทางอู่ของเราครับ ทางร้านของเรา นำเสนอหน้ายักษ์ครับ หน้ายักษ์สองร้อยสิบนะครับเครื่อง JO แปด ซี คาซีนอกครับคันนี้ อะไรแต่งนอกทั้งคันนะครับ คันนี้ คันนี้อยากนำเสนอมากๆ เพราะว่าเก่านอกมาคัสซีคัสซีสวยครับผมคัสซีก็สวยเลดก็ครับเลดก็เยอะครับฝาครอบก็เป็น ฝาครอบเป็น <coughs> เป็นของนอกแท้นะครับทั้งชุด อภินันท อะไรคืออะไรนะ อภินันทนาการอภินันทนาการนะครับ ของทางอู่นะครับจัดให้ลูกค้าข้างหน้าเป็นมิตซูขอบสิบเจ็ดนะครับ ส่วนล้อหลังนะครับฝาครอบตัวหลังครับเป็นเป็นของ ฝาครอบฮิโน่ขอบสิบหกนะครับเรา ผสมผสานกันนะ เพราะว่าของชุบของไทยอะไรมันมันไม่ทนนะครับชุบ ชุบล้อชุบอะไรก็เหลืองครับได้สิบห้าวันก็ลอกเหลืองหมดครับ เปลืองสิ้นเปลืองเปล่าๆอันนี้เราจัดของแท้ใส่เลยนะครับผม หน้าหลังจัดของแท้ใส่เลย นะครับอันนี้ช่วงล่าง นะครับ อันนี้ฝั่งข้างขวานะครับ ก็ ฝาครอบก็ พอดูได้ครับราคาหมื่นนะครับไม่ถึงกับหมื่นกว่าราคาหมื่นก็โอเคพอได้นะครับ คันนี้คัสซีนอกครับความยาวสามเมตรหกสิบของกระบะนะครับกระบะ รวมตัวรถด้วยก็จะประมาณ สามเมตรห้าสิบก็ประมาณเกือบหกเมตรนะครับผมห้าเมตรแปดสิบแปด ห้าเมตรแปดสิบแปด ห้าเมตรแปดสิบเจ็ดนะครับ เป็นหน้ายักษ์แคปครับสองตอน นอนบ่อได้ครับบ่อดินบ่ออะไรถ้าไม่ได้กลับบ้านก็นอนพัก เปิดแอร์ได้สักครับผม แต่งตามธรรมชาตินะครับไม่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 เน้นหวือหวานะครับ ผ้าบงผ้าใบก็พอดูดีนะครับ เพราะว่าข้างหน้าผมจะไม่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 ค่อยจะ ไม่ค่อยจะเชียร์ลูกค้าเท่าไหร่ ผ้าใบหน้านะครับเพราะว่าสิ้นเปลืองเปล่าๆไปใช้งานจริงไม่ได้ สวยงามแต่ตอนออกรถนะครับผม อันนี้จะแต่งประมาณสวยงามนะครับนาทรงนาซ่าลูกค้าไม่เอานะครับ ลูกค้าบอกดูดีแค่ดูดีก็โอเคนะครับ ราคาไม่แพงนะคันนี้ราคาครับผมราคาเจ็ดแสนเก้านะครับพร้อมเอกสารทะเบียน เจ็ดแสนเก้า เจ็ดแสนเก้าหมื่นนะครับรุ่นนี้ JO แปด ซี คัสซีนอก เอฟ ดี มุมซ้ายมุมขวานะครับดูดีมากครับคันนี้สวย สวยเท่ เนี่ยครับสติกเกอร์ของทางร้านนะครับ แปะให้ลูกค้าหนึ่งแผ่น ไม่รู้ติดเปล่านะกาวเนี่ย ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ฝากติดตามผลงานนะครับ นานๆ จะทำเสร็จสักคันนะครับ ฝากติดตามฝาก กดไลค์ฝากกด Subscribe หรือจะอะไรก็ช่างนะครับแนะนำลูกค้าแนะนำญาติพี่น้องอะไรก็ได้นะครับ โทรสอบถามได้นะครับรถแต่ละรุ่นแต่ละคันคัสซีนอกคัสซีไทยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ หก สี่ เก้า ห้า นะครับเบอร์เดียวครับผมสอบถามรายละเอียดมาได้เลย นะครับ อันนี้เราให้ดูทุกมุมนะครับ พร้อมออกเดินทางครับสู่บ้านกรวดครับอำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ฐานลูกค้าเก่าครับ ใช้ดีบอกต่อ ก็ยังเหลืออีกสองคันนะครับสำหรับพื้นที่แถวแถวแถวบ้านกรวดแถวบุรีรัมย์เรานะครับยังคงค้างลูกค้าอีกสองคัน พอพอดีเจอโควงโควิดเข้ามาเพ่นพ่านแถวบ้านก็เลยหยุดงานนานหน่อยนะครับต้องขออภัยในความล่าช้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผลงานออกมาก็ ช้าหน่อยแต่ว่าชัวร์ครับทำดีที่สุดนะครับผม น่ารักครับคันนี้สวย ก็ฝากติดตามทางช่องด้วยนะครับผม อากาศร้อนหน่อยวันนี้ กลางแดดเลยกลางแจ้ง กันชนนอก <coughs> เลดนอกทั้งคันนะครับคันนี้ ราวไฟเราแต่งเติม ตามสไตล์นะครับ ตามสไตล์ไทยบ้านที่เขาต้องการสามชั้น <laughs> ไฟสามชั้นสปอตไลท์นะครับ ถูกนะครับ รถแต่ละคันของเราจะถูกกว่า ที่อื่นนะครับ ตามรุ่น ตามสเปค ผมว่าผมถูกกว่าเนาะ ครับ ของแถมก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ ผ้าใบก็แผ่นละ สามพัน นะครับ ถ้าใส่ผ้าใบข้างหน้าอีกก็ไม่ไม่เท่าไหร่ นาซาก็ยี่สิบอันก็ สองพัน ตกเบ็ดเสร็จ ห้าพัน แต่ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น เนี่ยผมว่าถูกเนาะ ถูกมาก พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ทะเบียน เจ็ดแสนเก้าหมื่น ก็ฝากติดตามฝากผลงาน ให้ท่านลูกค้าให้พี่น้องได้ได้ได้ไตร่ตรองเนาะได้ ได้เปรียบเทียบดูเนาะ คิดจะสั่งรถดั้มคิดจะทำรถดั้มคิดจะซื้อรถดั้ม สอบถามเข้ามานะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ สำหรับวันนี้ ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ